สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันกับช่องอาร์ตนะ Official นะครับวันนี้เราจะมาเสนอเมนูแกงกะทิหน่อไม้ดองใส่ไก่นะครับเรามาดูวิธีทำกันได้เลยครับ เราจะมาต้ม หน่อไม้กันก่อนนะครับ ให้เขาสุกก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้เอาไปแกงได้นะครับ ส่วนผสมกันเลยนะครับอันแรกเลยครับเป็นเนื้อไก่ พริกแกงครับพริกแกงอันนี้โขลกเองนะครับ น้ำปลา ใบมะกรูดนะครับแล้วก็พริกชี้ฟ้าครับ น้ำกะทินะครับ หน่อไม้ส้มครับอันนี้ทำเองนะครับจากที่บ้านนะครับ ใบโหระพาครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าวิธีทำกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราจะเทกะทิลงไปก่อนนะครับ รอให้กะทิเดือดก่อนนะครับ หลังจากที่กะทิเดือดแล้วนะครับเราก็จะใส่พริกแกงลงไปผัดก่อนนะครับ เราจะผัดพริกแกงให้เขา ละเอียดก่อนนะครับให้เขาไม่จับตัวเป็นก้อนนะครับ หลังจากที่กะทิเข้ากันดีกับพริกแกงแล้วนะครับเราก็จะมาใส่ เนื้อไก่นะครับลงไปผัดก่อน ใครที่ ชอบเผ็ดๆนะครับเราก็ใส่พริกแกงเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยวรอให้เนื้อไก่สุกก่อนนะครับ หลังจากเนื้อไก่ของเราสุกแล้วนะครับ เราก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะว่าหน่อไม้ของเราอาจจะเค็มไปนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะครับ ใครที่ จะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่มีนะครับ เราจะใช้น้ำตาลทรายแทนนะครับ ผัดจนให้เข้ากันแล้วนะครับ แล้วเราก็ใส่ หน่อไม้ดองลงเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน มันอาจจะแห้งไปนะครับ แล้วก็มาเติมน้ำกะทิในส่วนที่เหลือลงไปเลยนะครับ รอให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะครับ สุกแล้วนะครับ แล้วเราก็มาชิมรสดูก่อนนะครับ ว่าได้รสตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำปลาไปนิดนึงนะครับ อร่อยแล้วครับ เราก็มาใส่ พริกนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มสีสันความ อร่อยครับ เป็นไงครับ สีสันสวยงามน่ารับประทานไหมครับ สุดท้ายเลยนะครับ ใส่ใบโหระพาครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แกงกะทิหน่อไม้ดองนะครับ ปิดแก๊สได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับคลิปแกงหน่อไม้ดองด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ